สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันก็พามาชมนะคะ วัดป่าหมากหน่อนะคะ นี่เรามาดูพระธาตุโยนกนครกันนะคะ เป็นเมืองโบราณนะคะ สมัยก่อนนะคะ จะเป็นเมืองโยนกนครนะคะ พอดีก็มีในตำนานนะคะ จะเกี่ยวกับปลาไหลเผือกนะคะ เดี๋ยวยายวันจะพาไปดูนะคะ นี่เราดูพระธาตุโยนกนครนะคะ เห็นคนเก่าแก่เล่ามาว่าเมื่อก่อนนะคะ ก็จะมีพระธาตุแล้วก็มีวัดนะคะ คือวัดก็เป็นพระอุโบสถหรือวิหารนั่นแหละค่ะ เนาะที่ยังเหลืออยู่ให้เราเห็นนะคะ ตรงนี้จะเป็นเกาะแม่ไม้นะคะ เกาะแม่ไม้ แล้วข้างๆเกาะรอบเกาะก็จะเป็นน้ำนะคะ ที่เขาจะเรียกว่าเวียงหนองหล่มนะคะ เวียงหนองหล่มนะคะ อันนี้เป็นพระธาตุโยนกนะคะยายวันก็พามาดูพระธาตุโยนกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูบ่อน้ำทิพย์กันนะคะ บ่อน้ำทิพย์ธิดาพญานาคนะคะ นี่เป็นบ่อน้ำทิพย์ที่ชาวบ้านเชื่อแล้วก็นับถือนะคะ โปรดรับชมด้วยวิจารณญาณนะคะ อันนี้เป็นบ่อน้ำทิพย์ของธิดาพญานาค ซึ่งอยู่ใกล้กับพระเจดีย์หรือว่าพระธาตุโยนกนครนะคะ ก็ลุงแกเล่าว่าน้ำบ่อตรงนี้แหละเนาะที่เมื่อก่อนเขาตักมาล้างพระธาตุนะคะ สมัยก่อนเนาะก็เป็นบ่อน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใครไปใครมาก็มากราบไหว้พระธาตุเนาะแล้วก็เอาน้ำมนต์น้ำบ่อทิพย์นะไปกินไปอาบนะคะ ก็อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ โปรดรับชมและรับฟังด้วยวิจารณญาณนะคะ เดี๋ยวเยาวันจะได้พาไปดูนะคะ เวียงหนองหล่มนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ยายwandee ชาแนลด้วยนะคะ นี่เป็น EP 1 นะคะ เดี๋ยวเราจะติดตามอีก EP ต่อไปนะคะ